สำหรับเตารีดนี้ เรียกได้ว่าเป็นเตารีดอัจฉริยะที่รวดเร็วและทรงพลังที่สุด เหมาะสำหรับทุกเนื้อผ้าไม่ว่าจะเป็นผ้าฝ้ายผ้ายีนและผ้าไหม จุดเด่นคือไม่ต้องตั้งค่าอุณหภูมิ เนื่องจากมีระบบไดนามิกที่รับรู้การเคลื่อนไหวขณะรีดเมื่อวางเตารีดทิ้งไว้บนเสื้อผ้า หรือโต๊ะรองรีดไอน้ำจะหยุดทำงานและไม่ทำเกิดรอยไหม้ขณะใช้งานก็ไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะหมดเพราะเติมน้ำได้ทุกเวลาขณะใช้งาน และเตารีดนี้มีระบบตัดไฟอัตโนมัติหากไม่ใช้งาน สองถึงสาม นาทีค่ะหน้าเตารีดทำจากสเตนเลสสตีลทีอีออนิกไลมีการเคลือบหกชั้นพร้อมไทเทเนียมช่วยให้ผ้ารีดลื่นและทนต่อรอยขีดข่วนได้สูงเหมาะกับผู้ใช้งานปริมาณมากเพราะสามารถรีดผ้าได้จำนวนมากในเวลารวดเร็วด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยถือเป็นการลงทุนครั้งเดียวจบครบทุกสิ่งได้อย่างน่าทึ่งค่ะ สำหรับเตารีดแรงดันไอน้ำ All in One รุ่น ไอ เอ็กซ์ อี โอ คิว ที หนึ่งพันยี่สิบ จากแบรนด์ Tefal รุ่นนี้เป็นการผสมผสานข้อดีระหว่างเตารีดกับเครื่องพ่นไอน้ำรีดผ้าเข้ามาอยู่ร่วมกัน สามารถดูแลเสื้อผ้าได้ทุกประเภท พลังไอน้ำจากตัวรีดมีพลังปั๊มแรงดัน ห้า บาร์ โดยไอน้ำร้อนนั้นเหมาะกับเนื้อผ้าทุกรูปแบบ สามารถฆ่าแบคทีเรียได้สูงสุด เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเสียบปลั๊กก็พร้อมใช้งานได้ภายใน สี่สิบห้า วินาที จะรีดเสื้อผ้า ผ้าม่านเฟอร์นิเจอร์รูปแบบใดๆก็สามารถทำได้ในทันทีจุดพิเศษอีกจุดหนึ่งก็คือบอร์ดรีดผ้าอัจฉริยะถูกออกแบบการรีดที่ตรงตามหลักสรีรศาสตร์ปรับได้มากถึงสามระดับคือแนวตั้งแนวนอนและแนวทแยง อีกทั้งยังปรับความสูงของบอร์ดพร้อมระบบล็อกเสาที่เสริมความมั่นคงและมีคลิปหนีบผ้าที่หนีบกับบอร์ดสำหรับแขวนหรือรีดเสื้อเสมือนรีดบนโต๊ะรีดผ้าอีกด้วยค่ะ แม้รูปทรงจะมีความกึ่งคลาสสิกแต่ประสิทธิภาพของเตารีดในการทำงานสูงมาก เรียกได้ว่าเป็นเตารีดสุดยอดพลังไอน้ำที่มีความจุของแทงน้ำในปริมาณมากถึง หนึ่งพันหกร้อย มิลลิลิตร พร้อมแรงดันไอน้ำ สี่ บาร์และฟังก์ชัน Pressure Switch ที่ควบคุมแรงดันไอน้ำในหม้อต้มให้สม่ำเสมอ ช่วยกระจายไอน้ำได้เป็นอย่างดี แข็งแรงเรียบลื่นทนทานต่อรอยขีดข่วนจึงทำให้ผ้าเรียบเร็วอีกทั้งหน้าเตารีดทำด้วยอลูมิเนียมเคลือบเซรามิกช่วยกระจายไอน้ำให้รีดได้อย่างเรียบลื่นไร้ปัญหาและมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น เพิ่มความปลอดภัยให้กับการใช้งานมากขึ้นไปอีกสามระดับโดยมีทั้งระบบเทอร์โมสแตทที่ตัดไฟอัตโนมัติซึ่งเมื่อน้ำในแทงหมดก็จะไม่ต้มน้ำต่อและตัดไฟทันทีและเทอร์โมฟิวส์ที่ควบคุมอุณหภูมิหน้าเตารีดไม่ให้ผ้าไหม้และมีสัญญาณไฟเตือนจึงเพิ่มความปลอดภัยให้กับการใช้งานได้มากทีเดียวค่ะ เตารีดไฟฟ้าคุณภาพดีจากแบรนด์ชาร์ปรุ่นคลาสสิกนี้มาในรูปแบบเตารีดแบบแห้งที่มีน้ำหนักเบาไม่ถึง สอง กิโลกรัมเพียงแค่ หนึ่งจุดห้าเก้า กิโลกรัมแต่มีกำลังไฟในการรีดมากถึง หนึ่งพัน วัตต์สามารถปรับความร้อนตามชนิดของเนื้อผ้าได้สูงถึง สี่ ระดับจึงช่วยให้การรีดผ้าเป็นไปได้ด้วยความง่ายดายเตารีดยังให้ความร้อนอย่างสม่ำเสมอสามารถรีดได้เนียนเรียบ พร้อมความมั่นใจในผลิตภัณฑ์ด้วยมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม มอก.ค่ะ นอกจากนี้ความพิเศษของเตารีดรุ่นนี้ก็คือตัวผิวหน้าเตารีดถูกเคลือบด้วยโพลีฟลอนจึงทำให้รีดผ้าได้อย่างลื่นมือประหยัดแรงที่ต้องใช้ได้เป็นอย่างดี อีกทั้งหัวเตารีดยังเป็นปากแหลมจึงช่วยในการรีดแบบซอกซอนได้ทุกจุดที่ต้องการรีดได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ Xiaomi รุ่นนี้เป็นเตารีดพกพาที่มาพร้อมกับระบบไอน้ำ จับได้ถนัดมือขนาดเล็กไม่เกะกะสามารถพกพาไปต่างจังหวัดได้โดยประหยัดพื้นที่ภายในกระเป๋า มีฟังก์ชันทำงานได้สองแบบในเครื่องเดียวระบบให้ความร้อนแบบ Dual Duct ที่มีการส่งความร้อนเป็นไอน้ำเพื่อให้ผ้าเรียบได้เร็วในเวลาอันสั้น ช่วยฆ่าแบคทีเรียที่เส้นใยผ้าได้ อีกทั้งมีความปลอดภัยในการใช้งานด้วยฟิวส์สองชั้นเมื่อเครื่องมีความร้อนสูงระบบจะมีการตัดไฟอัตโนมัติให้ อย่างที่บอกไปว่าเตารีดพกพาแบบไอน้ำนี้สามารถใช้งานได้สองแบบเพราะสามารถใช้งานได้ทั้งกับเสื้อผ้าพรมและม่านค่ะไม่จำเป็นต้องไปร้านซักเกอร์บรีดให้ลำบาก แถมยังใช้งานได้ง่ายเพียงแค่เสียบปลั๊กก็พร้อมใช้รีดผ้าให้เรียบได้ในเวลาหนึ่งนาทีแล้วค่ะ สำหรับเตารีดไอน้ำจากแบรนด์ Electrolux รุ่นนี้หน้าเตารีดทำมาจากแผ่นกลิเชียมเคลือบด้วยเซรามิกทำให้รีดผ้าได้ลื่นไม่มีสะดุดมีช่องพ่นไอน้ำมากถึง แปดสิบ ช่องและให้พลังไอน้ำได้อย่างต่อเนื่อง สามสิบสอง กรัมต่อนาทีหรือสามารถปรับให้พ่นไอน้ำมากเป็นพิเศษถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมต่อนาทีก็ได้มาพร้อมกับแถบแสดงความร้อนเมื่อเตารีดพร้อมใช้งานสะดวกสำหรับผู้ใช้งานแถมยังมีระบบป้องกันน้ำหยดเพื่อลดปัญหาน้ำหยดลงบนเนื้อผ้าระหว่างรีดด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับฟังก์ชันทำความสะอาดแทงอัตโนมัติใช้รีดผ้าแนวตั้งได้ช่วยถนอมเนื้อผ้าที่มีลักษณะบาง เหมาะสำหรับคนที่เน้นใส่เสื้อผ้าฝ้ายและผ้าชีฟอง เรียกได้ว่าเป็นเตารีดไอน้ำอีกรุ่นหนึ่งที่เหมาะกับการใช้งานในครอบครัวขนาดเล็กถึงกลางเลยค่ะ เตารีดไอน้ำแบบยืนจากแบรนด์ยอดฮิตอย่าง Philips กับรุ่น จี ซี เศษห้าร้อยห้าสิบแปดส่วนสามสิบ ช่วยรีดให้เรียบเนียนได้อย่างรวดเร็วด้วยเทคโนโลยี Flex Head ให้พ่นไอน้ำบริเวณด้านล่างของเสื้อผ้าได้อย่างง่ายดายโดยไม่ต้องก้มหรือคุกเข่าบ่อยๆ หัวพ่นปรับไอน้ำได้มากถึง ห้า ระดับเพื่อเนื้อผ้าที่หลากหลายปลอดภัยกับทุกเนื้อผ้าไม่ทำให้ผ้าเกิดรอยไม่ได้ง่ายๆ อีกทั้งแผ่นความร้อนที่ยืดหยุ่นสามารถสัมผัสกับเนื้อผ้าได้แนบชิดเพื่อให้ไอน้ำเล็ดลอดออกมาได้มากที่สุด ความพิเศษอีกจุดหนึ่งก็คือมาพร้อมกับเทคโนโลยีมาเยสเซนให้ผ้าหอมสดชื่นโดยไม่ต้องซักหรือซักแห้ง พลังไอน้ำยังสามารถขจัดกลิ่นอับและกำจัดแบคทีเรียออกได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยพร้อมทั้งที่แขวนผ้าแบบแผ่นยาวพิเศษช่วยขจัดรอยยับได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ เป็นเตารีดไอน้ำดีไซน์คลาสสิกอีกหนึ่งรุ่นจากแบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้าชื่อดังอย่าง Philips มีความสวยงามทันสมัยรูปทรงกระทัดรัดช่วยขจัดรอยยับต่างๆบนเสื้อผ้าที่รีดยากด้วยพลังไอน้ำพิเศษสูงสุดในปริมาณ หนึ่งร้อย กรัมทำความร้อนได้อย่างรวดเร็วจากกำลังไฟฟ้า สองพัน วัตต์และสามารถรีดผ้าได้ในปริมาณมากจากแทงน้ำที่มีความจุมากถึง สองร้อยเจ็ดสิบ มิลลิลิตร ไม่จำเป็นต้องเติมน้ำบ่อยครั้งสำหรับแผ่นความร้อนของเตารีดไอน้ำรุ่นนี้เป็นแบบ non-stick ไม่ทำให้ติดเนื้อผ้าในขณะที่คุณกำลังทำการรีด สามารถรีดผ้าได้อย่างลื่นไม่มีสะดุด นอกจากนี้ปลายแผ่นความร้อนยังมีรูปทรงที่แหลมและบางถึงสามเท่า ช่วยให้คุณมองเห็นในขณะรีดผ้าได้อย่างง่ายมากขึ้นค่ะ หากคุณกำลังมองหาผลิตภัณฑ์ที่ไว้ใช้สำหรับการรีดผ้าในปริมาณมาก และใช้เวลาในการรีดอย่างรวดเร็ว เราขอแนะนำให้คุณรู้จักกับเตารีดแรงดันไอน้ำพลังสูงจากแบรนด์ทีฟาลรุ่นนี้เลยค่ะ โดยผลิตภัณฑ์นี้จะแยกระหว่างเตารีดกับหม้อต้มไอน้ำแรงดันสูงถึง แปด บาร์ จึงช่วยประหยัดเวลาได้เป็นอย่างดี มีระบบป้องกันสูงถึง สอง ชั้น คือระบบป้องกันคราบน้ำหยดเปื้อนบนผ้าที่กำลังรีด และระบบป้องกันตะกรันซึ่งมีช้อนสำหรับดักจับตะกรันแยกมาให้โดยเฉพาะ แม้ขนาดของเตารีดนี้จะดูเหมือนใหญ่ แต่ว่าน้ำหนักนั้นเบาเพียงแค่ ห้าจุดหนึ่ง กิโลกรัมเท่านั้นเมื่อเทียบกับประสิทธิภาพแล้วพร้อมใช้งานหลังเสียบปลั๊กภายใน สอง นาที สามารถปรับความร้อนได้ ห้า ระดับ อีกทั้งยังมีระบบ Eco Mode ช่วยตัดไฟอัตโนมัติเมื่อไม่ใช้งานค่ะ อีกหนึ่งรุ่นของแบรนด์ Philips ที่น่าสนใจไม่น้อยเลยค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์รุ่นนี้เป็นเตารีดไอน้ำแนวตั้งทำให้คุณสามารถรีดผ้าได้โดยไม่จำเป็นต้องใช้โต๊ะสำหรับรองรีด ซึ่งตัวผลิตภัณฑ์มาพร้อมแผ่น Steam Glide ช่วยให้รีดผ้าได้ลื่นและเรียบเร็วขึ้น อีกทั้งยังมีระบบป้องกันน้ำหยดและฟังก์ชัน Calci Clean Slider ช่วยป้องกันการเกิดคราบหินปูนและแคลเซียมที่ก่อตัวขึ้น ช่วยลดการออกแรงในระหว่างรีดเพราะน้ำหนักเบาเพียง หนึ่งจุดสองหก กิโลกรัมเท่านั้น อีกสิ่งหนึ่งที่ช่วยเสริมความมั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยให้กับผู้ใช้งานได้เป็นอย่างดีเลยนั่นก็คือ ระบบตัดไฟอัตโนมัติเมื่อไม่มีการใช้งานนอ ซึ่งระบบจะทำการตัดไฟเมื่อวางในแนวนอน สามสิบ วินาที แต่ถ้าวางในแนวตั้งจะตัดไฟเมื่อวางทิ้งไว้ แปด นาทีค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด